สวยแล้วเนาะ
พร้อมกับคู่สมรสนะครับมาให้ท่านผู้กำกับ ติด ดอกไม้
ไหว้พระพรหมเดี๋ยวถูกหวย
เอาเลย ไหว้เลยค่ะ เอาเอาทูบที่
ผม ร้อยตำรวจเอกธุระเส้นกลางรองสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโนนสูง นำกำลังพล มาเพื่อ ร่วมงานวันเกษียณข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรโนนสูงวันนี้พร้อมแล้วครับ
ด้วยความวิริยะ อุตสาหะ เสียสละ ทุ่มเทเพื่อช่วยเหลือ บำดูแลบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้
เชิญครับ
ลุงพลเอาต้อง
วันนี้ขอบคุณตัวแทนแม่บ้านนะครับคุณนายอารุณพิทักษ์และคุณนายคุณจภาหวังชินกลาง ก่อนนะครับขอบคุณครับ ขาวพงศ์ขอเรียนเชิญครับ เชิญครับ ในแถวจัดรูปขบวนแถวเป็น
กราบคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับรวมทั้งดวงวิญญาณของคุณย่าโมที่ชาวโคราชเคารพนับถือให้ทั้งสี่ท่านและครอบครัว สุขภาพแข็งแรงนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตบั้นปลาย มีความสุขทุกท่านขอบคุณครับ
ก็ทั้งสี่ท่านนี้ก็ถือว่า บริการประชาชน ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ก็อยู่มาจนเกษียณ
ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
น้องๆที่เป็นตำรวจจงรักอาชีพของตัวเองนะครับ อาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่สง่างามครับ
สิ่งใดที่ ช่วงเวลาที่อยู่โนนสูงมาสิ่งไหนที่ข้าพเจ้า ปฏิบัติหน้าที่บกพร่องหรือว่ากระทบกระทั่งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา เราระยะเวลาช่วงนั้นต้องกราบขออภัยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสำคัญคือขอให้นึกถึงอุดมคติครับถ้าคุณท่องคุณ ท่องฟังแล้วคุณมาออกมาคิดนะครับแล้วก็ทำตัวให้ได้ไม่ต้องเต็มร้อยครับได้สักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็รับราชการจนเกษียณได้ครับ ครับมีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับครับ